สวัสดีจ้าพ้อกันกับพี่ปราณอีกแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้พาพ่อแม่พี่น้องมา ลงตะกร้าค่ะ มาพบกับ แม่เมา เพิ่นเป็น นักหลกกล้ามืออาชีพประจำบ้านเทพคีรีเฮาเลยเนาะค่ะ เพิ่นจะหลกเร็วหลกเก่ง มือหนึ่งหลกได้เป็นพันเลยเนาะถ้ามีคนจ้างแล้วก็มีกล้า อ่าสืบเนื่องจากปีนี้พี่ปานก็ได้ ผายข้าวเนาะแล้วฝนตกมาน้ำท่วมเฮ็ดให้ข้าวเราบ่เกิด อ่าแล้วก็เราบ่ได้ตกกล้าก็เลยมาขอกล้าไทพี่น้องอยู่นาริมพะเนียง แต่ว่าจะมาหลกเองก็หลกบ่ไหวก็เลยได้จ้างอ่าแม่เมานี่ล่ะค่ะ การหลกของเพิ่นนี่ก็ หลกพอดีพองามค่ะมัดละสามบาทค่าจ้างแล้วก็ให้ค่าซอยค่าไถค่าปุ๋ยของเจ้าของกล้า มัดละบาทก็รวมเป็นสี่บาทเนาะ จะเห็นว่าในคลิปนี้ มัดกล้าของเพิ่นพอดีพอดีค่ะพอดีดำบ่น้อยบ่ใหญ่ ถ้ามัดใหญ่หลายเฮาอุ้มแล้วก็ก้มดำอาจจะหัวซักหัวด่วนได้เนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดพ่อแม่พี่น้องก็มาติดตามการหลกกล้าแบบมืออาชีพของแม่เมาไปพร้อมๆกันกับพี่ปราณได้เลยค่ะ
มื้อนี้เฮามา พามาเบิ่งเพิ่นหลกกล้ามืออาชีพ ชื่อว่าหยังน้อมืออาชีพเนี่ย
ไม่เมาตัว
แม่เมาบ้านเทพคีรีเนาะ <laughs> อย่าว่าแม่เมาเถอะพี่เมาพี่เมาคนสวย <laughs> อยู่หน้าริมพะเนียงค่ะมื้อนี้เฮามาแก่กาเนาะ มื้อนี้ แต่ว่าผู้หลกนี่มืออาชีพอีหลีค่ะว่าสามารถที่สิ อ่าไปเทียมเท่าเพิ่นได้เฮานี่หลกมัดสองมัดตายเอดเลดเลย มีหลักการการหลกบ่คือหลกไปโอ้เพิ่นมีแนวฟาดพร้อม
ฟาดไฟไหม้นี่ล่ะมันจังบ่ได้ปวดขา
อ่า ติมันจะบ่เข้าพกศีลว่าเถอะไป
เออ
แต่เก่านี่เนาะใส่ศีลเนาะเข้าข้างในหมดเลย
เออ
<laughs> แหย่หมดอันใดก็เลยว่าซั่วสิเป็นเขาเขาบ่รู้ว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดแหน่เดะ เทควิดีโอเดี๋ยว อ่าแล้วมัดหนึ่งจั่งเมื่อ ในราคาค่าจ้างเพิ่นเอาอยู่มัดละสามบาทค่ะ เห็นหลกพอพอพอจั่งซี้บ่แม่นว่ามันสำบายเด้อมาหลกเบิ่งพี่น้อง รอดตายรอดล้มรอดตาย
สิได้แค่ละมัด
สัวสิได้แต่ละมัดแต่ว่าก่อนง่ายก็ได้ไปแล้วร้อยหนึ่งสามร้อยบาท มื้อนี้บ่หลุดพันมื้อนี้รายได้ โอเคโอเคลกบ่จ้า
ตายเลย
ฝรั่งลกบ่
ว่า
ฝรั่งเบื่อ <laughs> มื้อนี้บอกให้ฝรั่งมาลกกะเพิ่นว่าฝรั่งเบื่อ
มามาลกฟังด้วยฝรั่ง
เออ
เป็นบ่เฮ็ดหน้าเป็นบ่
นึกแต่บ่ปวดเงาขาแหม อันนี้คือปวดแท้นะมัน บ่ปวดติ อ่า
เนาะ
อันนี้ถือว่ามันลกง่ายอยู่บ่ปวดเนาะ
เออมันบ่ปวดดอกนี่ แต่ว่าไปสิ
สองกำเด้มัดหนึ่ง
เออ เพราะว่าลกกำเดียวบ่เป็นไหม
อืมเขาเจ้าเฮ็ดได้หาลางคน
เฮ็ดที่เจ้าเฮ็ดแต่กำเดียวนั่นล่ะ
เวลาจั่งซี้ล่ะใส่ข่อยจั่งอั่น
เนี่ย เนี่ย มันอันเฮ็ดบ่เป็น
อัน แบบที่นี่กว่าสิบ่อยากจ้างคันบ่เห็นมัดก้ามันน้อยอีหลีแหมคือกำเดียวนี่แหมกำน้อยๆแหมมันก็ แม่นบ่
เออ
เงินเด้เนาะจ้างก็เลย
นั่นล่ะ
ผู้จ้างก็มันจักสิได้อิหยังบัดนี้
อืม
ข้าวก็แฮ่งบ่แฮ่งถูก
เขาก็แห้งถือ จ้างแพงเขาถือ
อืม โอเค
ไป พอกกล้าเขาก็พอกฟังถึงทางนั้นทางนี้มันจังเยี่ยมกัน ขึ้นสูบน้ำบัดนี้ทั้งคนมันน้ำไหลก็เลยขึ้นมาลกทั้งทั้ง ก็บ่ได้ลกเก่งละก็ลกไปจั่งซี้ละ
โอ้ยก็ได้มื้อละเป็นพันอยู่เด้อคันเอาดีๆนี่แล้ว
มันนั่น ลกไปจั่งซี้ละ ทางเที่ยกำบักใหญ่ก็บ่แบ่งออกเด้
<laughs>
นี่มันได้ลกได้แล้ว เจ็บขาดเลยใช่ไหม
โอเคครบสิบแล้ว
เอาไป
ขอบคุณมากมาก
อืมไป
บ๊ายบายนะแม่ล่ะ บ๊ายบาย